เชิญเลยครับ
อ่ะ นั้นอ้อนจะเล่าเรื่อง ตอนเด็กก่อนละกันที่พี่ชายคนนี้เป็นคนวาง pattern ของชีวิตไม่อ้อนมาพูดตอนนี้ว่าเป็นการวาง
อืม
pattern เพราะว่าอ้อนมาคิดเอาเองว่ามันเหมือนเป็น pattern ที่ถูกวางมา
ครับ
เนาะ ก็คือว่าพี่ชายคนนี้ที่เมื่อกี้อ้อนเกริ่นไปแล้วเขาอะอ้อนเองอ้อนก็ไม่เคย
ครับ เอ่ยชื่อเดี๋ยวก่อนเอ่ยชื่อได้ปะ
ไม่ได้
ไม่ได้เอาตั้งเป็นชื่อได้ไหม
พี่บีละกัน
พี่บีโอเค
อ่ะเอาพี่เอดีกว่า
ได้ได้ได้พี่เออ่ะ
พี่เอก็เขาเป็นพี่อ้อนมากกว่าประมาณ10 ปี10 กว่าปีเนาะ
10 กว่าปีอ่ะ
ตอนนี้เขาก็อายุประมาณเกือบ50
อืมอืมอืม
ตอนนั้นอ้อนอยู่ประมาณป.4 ป.5 อ้อนจำได้อยู่อ้อนกลับมาเข้ามาบ้านเจอ
ครับ
พี่ชายคนเนี้ยพี่เออ่ะ
อืม
ก็นอนอยู่ที่บ้าน
อืม
นอนอยู่ตรงห้องโถงนอนอยู่ดีพี่เขาก็หลับแล้วเราก็ไม่เคยเจอพี่สภาพนี้เพราะพี่เป็นคนไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่
อืม
แต่พี่ชายอ่ะมีอาการอ้วกออกมา
อืม
อ้
อืม
วกเสร็จแล้วก็แบบเหมือนอาการเหมือนคนเมาอ่ะพี่ก๊อก
อืม
คือแบบลุกขึ้นมาแล้วก็แบบอ้วกแล้วอยู่ดีก็ลุกขึ้นมานั่ง
อืม
ซึ่ง ตอนเด็กเราก็เฮ้ยคืออะไรวะเพราะว่าป้าลุง ย่าอยู่ครบกันหมด
ครับ
พอขึ้นมานั่งปุ๊บ พี่เอก็เลยพูดว่าพี่เอก็ชี้ไปที่ลุง
อืม
ว่า เนี่ย เป็นเพราะอะไรนะไม่เคยยกมือไหว้ก็เลยต้องตกหลังคาบ้านลุงอะตกหลังคาบ้านมาเราต้องใส่เหล็กดามที่ขา
ว้าว
แล้วลุงแล้วพี่เอก็พูดต่อว่าคือตอนนั้นน่ะมันไม่ใช่เสียงพี่เอเพราะว่าพี่เอเขาเป็นเหมือน ผู้ชายเรียบร้อยเขาแต่เป็นผู้ชาย
อ่าฮะ
100% นะคะแต่เขาเป็นผู้ชายเรียบร้อยเขาจะพูดครับพูดอะไรของเขาอ่ะ
อ่าฮะ อืม
อย่างนั้นของเขา แต่ตอนนั้นน่ะอ้อนก็เอ๊ะเป็นอะไรวะ อ่ะแล้วเขาก็พูดไล่เรียงชี้เรียงตัวมาเลย
อืม
เขาก็ชี้มาที่อ้อน เขาก็บอกว่า เด็กคนนี้เลี้ยงให้ดีนะคืออ้อนต้องบอกก่อนว่าอ้อนอยู่กับฝั่งย่า
อืม
ไม่ได้อยู่กับฝั่งแม่เพราะว่าพ่อกับแม่แยกกัน
อืม
แม่อ้อนเป็นคนสุพรรณ
อืม
เขาก็พูดว่าเด็กคนนี้เลี้ยงให้ดีนะจะเรียนจบสูงที่สุดในบ้าน
อืมฮึ
แต่ก่อนที่เขาจะพูดอ่ะเขาบอกว่าเขาก็พูดว่ารู้ไหมว่าทำไมไอ้เนี่ยหมายถึงตัวพี่เอทำไมถึงมันเป็นแบบนี้
อืม
เพราะจริงๆแล้วอ่ะ ตอนแรกหนูก็ไม่รู้ว่าพี่หนูไปทำอะไรมากลับมาถึงได้เป็นสภาพแบบนี้
อ่าฮะ
โอ้เนี่ยไม่ยอมเปลี่ยนอะไรนะ หมากพลูให้กู
อืม
อ้อนก็เอ๊ะอะไรว่าหมากพลูมันคืออะไรวะ
อืม
อ๋อพอหันไปดูตรงหัวนอนอะซึ่งอันเนี้ยไม่มีใครรู้มาก่อนพี่ก๊อก
อืม
ว่าเขาว่าทำของเขาเองโดยที่เขาจะมีกรวยไม่ใช่ขันห้านะคะเพราะเขาจะไม่รับขันห้า
อือฮึ
เขาไม่รับขันห้าจากใครๆทั้งนั้น
อืม
เขาจะมีกรวยมีบุหรี่มีทั่วไปอะค่ะที่บูชาครู
ครับ
5 อัน แล้วมันเหี่ยวแห้งหมดเลยพี่ก๊อกเหี่ยวแห้งแบบ ไม่ได้เปลี่ยนเลยไม่ได้ทำเลย
อืม
นั่นแหละเขาก็เลย บอกว่าให้ทำอะไรบ้างให้เขา
อืม
เสร็จแล้วเขาก็ถึงพูดเรื่องหนู แล้วเขาก็บอกว่าจำไว้ให้ดีนะเลี้ยงเด็กคนนี้ให้ดีจะเรียนจบสูงที่สุดในบ้านตอนนั้นนะที่หนูได้ยินหนูก็คิด
อา
โอ้ยแค่จบปริญญาตรีก็แย่แล้วอะไรประมาณนี้ว่าที่บ้านเราไม่ได้ตอนนั้นที่บ้านเราไม่ค่อยได้มีอะไรขนาดนั้น
อา อา อะฮะ
จนหนูดำเนินหนูก็ พี่คนนี้ก็ดูหนูแค่หนูสาเหตุที่เขาเป็นวันนั้นน่ะ คนที่อยู่ในตัวเขาอะบอกว่า มันเองอะมันไม่ยอมทำอะไรให้กู ถามพี่ก๊อกอะถ้าพี่ก๊อกไม่เคยรู้ประวัติผู้ชายคนนี้ว่าเขาไปทำอะไรมาพี่ก๊อกจะเชื่อไหมอะเป็นหนูหนูก็ยังไม่เชื่อ
เออ
หนูไม่เชื่อเลยว่ามันคืออะไร
อืม
หนูไม่เชื่อจนดำเนินชีวิตดำเนินผ่านไป หนูก็จบ คำที่เขาทำนายหนูอะก็จบปริญญาตรีหนูจบปริญญาตรีแค่นี้หนูก็คิดว่ามันสูงแล้วใช่ไหม
เออ
อยู่ดีๆชีวิตหนูพลิกผันยังไงไม่รู้อีท่าไหนไม่รู้หนูก็ทำงาน ใจหนูก็คิดว่าอยากเรียนปริญญาโทอ่ะ
อืม โอ้โฮโอ้อืมๆๆๆๆ
หนูจะเรียนได้ไหม อ่ะ หนูเรียนหนูทำงานได้ประมาณ2 ปี 3 ปี
อืม
หนูได้เรียนต่อปริญญาโท
อืม
อ่ะ ซึ่งหนูก็ ไม่คิดอะว่าเราจะมาถึงตอนถือว่าตอนนั้นปริญญาโทก็ถือว่าสูงแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
สำหรับคนที่หนูก็ถือว่าสูงหนูก็ อ่ะได้มีโอกาสเรียน เราก็เรียนจนจบแล้วก็ อะไรนะวิทยานิพนธ์ที่หนูทำ
อืม
ได้การคัดเลือกของ แผนกเนี้ยเล่มเดียวที่ได้ไป present ที่ราชมงคลอื่น
อืม
ประมาณนี้
อืม
หนูก็ กลับมาคิดย้อน จากนั้นถามว่าระหว่างที่ใช้ชีวิตตั้งแต่ที่พี่ชายดูดวงจนถึงที่หนูจบปริญญาตรีหนูดูดวงคนอื่นไหมแน่นอนชีวิตปริญญาตรีต้องไขว่คว้าหาดูดวงจะได้งานเมื่อไหร่นู่นนี่นั่น
อืม
สุดท้าย มันไม่ได้จามที่หมอดูคนอื่นไม่ได้ตอนนั้นเราก็คิดว่าเฮ้ยเราอาจจะยังไม่มีสังคมที่กว้างพอเราอาจจะยังรู้จักหมอดูที่ยังไม่เก่งพอ
อืม อื
หรือที่แบบชั้นสูงๆขึ้นไปที่คนเจ้าใหญ่นายโตเขารู้จักกันแต่จะบอกเลยว่าพี่เอคนเนี้ย
มๆๆๆ อืม
เขาเปลี่ยนชื่อให้ระดับ เจ้าของกิจการหมู่บ้าน
อืม
ขณะนั้นเจ้าของกิจการหมู่บ้านนี้อ้อนไม่เอ่ยนามเนอะเพราะว่าแต่ก่อนเป็นกิจการหมู่บ้านที่รุ่งเรืองมากๆในสมัยก่อน
อ่าได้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  อืม
ใหญ่มากด้วย
อืม
เปลี่ยนทุกคน แล้วก็ดูฮวงจุ้ยให้หมดในขณะนั้นที่เขายังอายุแค่ประมาณยังไม่ถึง20
อุ
เขาสามาร้
ยเออเออเออ
ถามว่า อ้อนเคยมาถามเขานะว่าสมัยก่อนที่ทำหรือดูอะไรเงี้ยเขาบอกว่า
อืม
เขาให้ในฐานะที่แต่ก่อนน่ะเขาก็เคยได้ไปเป็นลูกน้องของบริษัทนี้ด้วย
อืมอืม
คือ เจ้าของหมู่บ้านเนี้ยเขาอ่ะไม่ได้มีแค่กิจการแค่หมู่บ้าน
อืม
เขามีเรื่องของรถยนต์ด้วย
อืม
รถเบนซ์ด้วยศูนย์รถด้วย
อืม อืม
พี่ชายคนนี้ได้มาทำศูนย์รถกับเขา
อืม
แล้วเขาเองอ่ะเขาก็ได้ให้พี่ชายคนนี้ไปดูทุกอย่างที่เป็นกิจการของเขาทั้งหมดในเรื่องของตัว
โอ้โห อายุแค่ 19 18 19 นะเออ
ที่เกี่ยวกับดวงของ ใช่ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะ แล้วถามว่าที่บ้านมีใครเชื่อเขาไหมไม่มีใครเชื่อเลยพี่ก๊อฟเหมือนประมาณใกล้เกลือกินด่างถูกไหมเพราะว่า
ถูกถูกถูกอืม
ด้วยอายุเขาด้วยการเรียนของเขาที่หนูบอกเขาจบแค่ป.6
อืม
แล้วเขาก็ไปเรียนไขว่คว้าเรียนพวกนี้ของเขามาเอง
อืม
ทั้งหมด
อืม
ถามว่ามีวันหนึ่งหนูถามเขาว่า พี่ทำไมพี่ถึงมีวิชาพวกนี้เขาไม่ได้มีแค่
อืม
ตอนหลังอะพี่ก๊อกเขาไม่ได้ดูแค่เลขเขาไม่ได้ดูจากตัวเลขแล้ว
อืม อืม
เขานั่งปุ๊บเขาพูดเลยว่าอะไรจะเกิดขึ้น
โอ้โห อันนี้ขั้นสูงเลยว่ะ
ไม่อันนี้หนูไม่ได้เวอร์นะ
เออ
หนูจะพูดว่าทำไมอันนี้หนูจะพูดว่าทำไมไม่ได้เวอร์เพราะมันเกิดกับตัวหนูจริงๆ
อืม เออ
เขา บอกหนูก็เลยถามก่อนว่าทำไมพี่ถึงมีวิชาพวกนี้
อืม
แล้วเขามีอยู่ครั้งหนึ่งเขาบอกกับหนูด้วยว่า ถ้าใครให้รับขันห้าไม่ต้องรับนะเขาพูดกับหนูแบบนี้
อืม อืม
อ่ะหนูก็ไม่รับอยู่แล้วหนูบอกหนูไม่รับอยู่แล้วขันห้า
อืม
หนูไม่รับแต่ถามว่าหนูบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของหนูเขารู้ว่าหนูบูชาปู่
อืม
ฤาษีอ่ะอันนั้นก็คือเรื่องของหนูแต่ห้ามไปรับ
หนูเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวหนูบูชานี่คือหามาเองเหรอหรืออะไร
คืออย่างนี้อันนี้ก็มีเรื่องราวอีก
โอ้โหอ่าเดี๋ยวอ่าโอเคโอเค
คือ อ่ะเดี๋ยวค่อยเอาไว้ใน
ได้ part อื่น part อื่นเออโห
อี ก part หนึ่ง
หนูเป็นคนที่น่าสนใจมากเลยอะเออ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 
ขอเล่า part ที่ เอาเป็นคน part เอา part พี่ชายก่อน
ได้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 
ถามว่าแล้วแน่นอนแหละวิชาที่เรียนน่ะที่โหราศาสตร์อ่ะ
อืม
เรียนเลขฐานน่ะคล้ายๆกันแหละมันอยู่ที่พรสวรรค์ใครเนาะ
อืม
เขาก็เลยบอกว่า มีเหตุที่มีคนมาบอกเขา ให้เขาจุดธูป เขาจุดธูปกลางแจ้งแล้วเขาก็อธิษฐานว่าวิชาใดที่ข้าเคยเรียนในอดีตชาติปางก่อนขอให้กลับมาในชาตินี้
ว้าว โอ้โหย
อันนี้หนูไม่เคยเล่าที่ไหนเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เกินกับความเชื่อแล้วพี่ชายหนูเขาไม่ได้มาองค์ทรงเจ้าแล้วก็ไม่ได้ดูให้คนทั่วไปว่างั้นเถอะไม่ได้ดูให้คนแบบทั่วไปเลย
เออ เฮ้ยพี่ขนลุกเลยเนี่ยที่พี่โชว์ต่อหน้ากล้องเลยเนี่ย
แล้วหนูจะบอกว่าหนู องค์ที่อยู่กับเขาอ่ะก็ไม่ได้แบบมาลงเหมือนเจ้าทรงองค์เต้นอะไรแบบนั้นไม่เลยนะ
เออ
ไม่เลย
เออ
หนูก็รู้ว่าน่าจะเป็นปู่แต่หนูไม่รู้ว่าปู่องค์ไหน
เฮ้ย
แล้วเขายังบอกปู่เองอ่ะเคยมาแล้วมาตอนช่วงหนูโตแล้วแล้วบอกว่าอยากรวยต้องทำแบบนี้อย่าผิดศีลข้อไหนโอเคแหละทุกคนอาจจะพูดได้ว่าเรื่องผิดศีลใครก็พูดได้นี่
อืม
แต่มันมีเงื่อนไขมากกว่านั้นที่เขาบอกหนูในแต่ละช่วงนะ
อืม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 